สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League สองพันยี่สิบสาม กันนะ ก็ตอนนี้การแข่งขันของเราก็เข้าสู่วีคที่ สิบสาม กันแล้วนะ
Commentary partner.
เดี๋ยวมาเตรียมชมเกมนี้ที่คัดกันมาแข่งกันในวันนี้นะ มาพากกันที่คู่นี้กันนะ ก็เป็น สอง ทีมจาก พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเจอกันนะในวันนี้ เป็นการพบกันนะระหว่าง Leicester City นะวันนี้เล่นที่ King Power Stadium ต้อนรับ Manchester City นะก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์เจอของหนักเลยนะวันนี้ แต่เดี๋ยวเราไปส่องผลงานของทั้งคู่กันสักหน่อยฮะในการแข่งขัน PP Premier League สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้นะ โหต้องบอกว่าทีมเยือน Manchester City นี่
Will line up.
เป็นรองจ่าฝูงเลยนะตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนนนะ ส่วนเจ้าบ้าน Leicester City ผลงานแย่แล้ว เป็นรองบ๊วยฮะอยู่อันดับ สิบเก้าฮะมีเพียง สิบ คะแนนนะโหวันนี้ต้องเร่งเก็บแต้มฮะแต่ดันมาเจอของหนักอย่าง Manchester City ก็เดี๋ยวต้องมาดูนะว่า พวกเขาจะ ทำได้ดีแค่ไหนนะ
And so the starting eleven for Manchester City.
ก็ได้เห็นในส่วนของรายชื่อผู้เล่น ทั้งสองฝั่งกันแล้วนะ
Walker as fullbacks. Riyad Mahrez plays.
จัดเต็มกันมาทั้งสองทีมแล้ววันนี้
The lone striker today is Erling Haaland.
Thank you, King Power Stadium. Enjoy the game.
เอาละเกมกำลังจะเริ่มต้น ขึ้นแล้วฮะ ก็จะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านน่าจะ เคลียร์ เปิดเกมกันมาก่อนแล้ว
And the match begins.
เขี่ยเริ่มต้นไปแล้วทางฝั่งเจ้าบ้าน Leicester City บอลเริ่มต้นก็เคาะกันมาแล้วเจ้าบ้าน บานส์ไปที่จัสตินโอล็อกสวย
Very quick thinking there.
แต่โดนมาเลสแย่งมาได้ฮะเอาแต่ไปเสียคืน
Free kick here.
เป็นฟาวล์กรรมการให้ฟาวล์ณจุดตรงนี้ แมดิสัน
And deep
ก็เปิดเข้ามาแล้วลูกนี้โอ้โหเกือบได้โขกเหมือนกัน แต่บอลก็ไปเข้ามือเอเดสัน บอลมาเป็นของเลสเตอร์ ฟาสมาที่ริคาโด เตเลมันส์ ย้อนไปที่ เอ็น ดี ดี เอ็น ดี ดี ตรงนี้จะทะลุให้เพื่อนไม่ได้ฮะแล้วก็ ซิตี้จะโต้กลับไปบ้างฮะได้ทุ่มฮะทางฝั่ง Manchester City
Throw in here.
Well, Kevin De Bruyne, one of the complete midfield players in the modern game. Stuart, what do you expect we'll see from him this time around?
โรดรี เปิดข้ามยามาลูกนี้ แต่ไม่ถึงเพื่อนนะเป็นลิคาโด แล้วยาวมาถึง เอ็น ดี ดี ให้ดิวส์บิลลี่ฮอล
I'm really looking forward to watching him play.
ดิวส์บิลลี่มาแล้ว
He doesn't have to do it on his own.
แล้วผลักไปที่เจมี่วาร์ดี้ขอลองซัดไกล แต่ว่าติดบล็อกอะแล้วก็เอาบอลมาครอบครองกันได้อะทางฝั่ง Manchester City กุนกันมาที่โฟเดน ส่งไม่ดีให้โฟเดนตรงนี้ ติด เอาครับแล้วลูกนี้มา
Well, the threat is very real. Marvellous defending.
เอเดสันก็สาดยาวขึ้นหน้าไปก่อนเลย
Rodri. It's with Gundogan.
เกมยังตื้อๆยังหาจังหวะอะไรกันได้ไม่มากทั้งสองฝั่ง แต่มาแล้วจังหวะนี้ Haaland Haaland โอ้โหเสียบอลง่ายๆ Haaland อ้าวแต่ว่าก็เสียขึ้นมา กุนโดกัน โรดรีเห็นมาเลสทางด้านขวาเก็บบอลสวยแล้วมาเลสปาดเข้ามาโอ้แต่ว่าติดบล็อกฮะ บอลยังคงเป็นของซิตี้ฮะเล่นกับโรดรี โหโรดรีกระชากสวยแล้วโรดรีไหลให้ Haaland Haaland เล่นกับกานเซโลเปิดเข้ามาข้างในแต่ก็เคลียร์มาได้ฮะเลสเตอร์ หา Manchester City พยายามหาช่องเจาะยิงกันแล้วฮะเริ่มครองบอล ต่อเนื่องโรดรีมาที่กุนโดกันแล้วขอลองยิงลูกนี้ ติดบล็อกเอาแล้วจะได้สวนเอาครับเจมี่วอร์ดี้ได้บอลวอร์ดี้มาเองแล้วให้แมดดิสันตบคืนวอร์ดี้วอร์ดี้โอ้โหโดนเสียบลูกนี้ฟาวเลยฮะ โหแล้วจะเจ็บหรือเปล่าวอร์ดี้ จังหวะนี้ กรรมการควักใบเหลืองแจกเลยฮะทาง ลาปอสนะ เสียบหนัก เจมี่วาร์ดี้ แต่ก็ลุกขึ้นมาเดินได้ฮะน่าจะ ไม่เป็นอะไรฮะ โอ้โหดูภาพช้านี่ก็หวาดเสียวเนี่ย เล่นกันมาต่อฮะ จะได้ฟรีคิกเปิดขึ้นไปแมดดิสัน สันโยนขึ้นมาลูกนี้ริคาโดจะโขก บอลเป็นของเป็นของเลสเตอร์ฮะมาที่ริคาโดเข้ากรอบเขตโทษริคาโดโหแต่ว่าไม่ผ่านละปอนนะโดนแย่งไปได้ อ่าเราจะโต้กลับไปแล้วฟิลโฟเดน โฟเดนครองบอลไปเองโอ้โหลูกนี้จะส่งโดนดักไว้ได้ฮะเลสเตอร์ทำได้ดีดิวส์บิลลี่ฮอลมาที่เตเลมันส์ เตเลมันส์ให้เจมี่วอร์ดี้ฮะ แล้ววอร์ดี้ขอลองซัดไกลลูกนี้โอ้โหได้ลองยิงส่องหน่อยฮะ แต่เอเดสันก็ไม่ ไม่เผลอพลั้งพลาดนะรับไปได้ อ่าตรงนี้เป็นบอลของ เลสเตอร์ครับฮาวิบาร์นส์แล้วโอ้โหสวยกับดิวส์บิลลี่ฮอล ยังไง พาบอลเข้ามุมซ้ายกันก่อนแล้วจะเปิดลูกนี้ติดบล็อกฮะแล้วก็เสียบอลไปเลย บอลอยู่ที่เควินเดอบรอย ลูกนี้สวยมาที่ Haaland เล่นยกให้โฟเดนลูกนี้เก็บบอลไม่ได้แล้วโฟเดนเสียบอลให้ Leicester City แล้วปาดมาลูกนี้ยังไม่ออก ฮาวิบานส์เล่นกับดิวส์บิลลี่ฮอล ให้เอ็นดีดีเอ็นดีดีแทงยาวลูกนี้เจมี่บอดี้ไม่น่าทันนะ แรงไปนิดนึงอะ ก็ เลสเตอร์ถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ค่อยดีฮะเป็นรองบ๊วยของตารางคะแนน PP Premier League ตอนนี้ แต่วันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ทำได้ไม่เลวเท่าไหร่ฮะได้ดีเหมือนกัน มีโอกาส อยู่เป็นครั้งคราวฮะ แต่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ตอนนี้ยัง ศูนย์ศูนย์ สำหรับเกมนี้ เควินเดอบรอยเล่นกับโรดรี โรดรีข้ามยาวเห็นโฟเดนเต็มวิ่ง ทันหรือเปล่าฮะ ไม่ทันนะบอล ได้ทุ่มฮะน่าจะโดนริคาโดออก แล้วมาต่อแล้วกันเซโล โฟเดน ไหลให้ Haaland เดอบรอยเล่นกับมาเลสแล้ว Haaland ยิงลูกนี้ติดบล็อก ก็น่าจะเข้ามือวอร์ดนะ ก็ต้องบอกว่าผู้เล่นบางคนที่ย้ายไปแล้วในโลกจริงก็อาจจะยังคงอยู่เพราะว่าอันนี้ ถือยังเป็นเลกแรกนะอย่างเช่นกันเซโลก็ยังคงอยู่ในทีมนะตอนนี้
This can only get better.
แต่พอเลกสองในลีกของเราก็เดี๋ยวจะย้ายออกไปฮะ อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ ยังคงมีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ฮะ แต่เดี๋ยวพอเริ่มต้น week ยี่สิบก็คือเข้าสู่เลกสองก็ จะย้ายไปตามความจริงฮะ มาโฟกัสกันที่เกมวันนี้ยังคงศูนย์ศูนย์นะ Leicester City ปะทะ Manchester City ใครจะได้แต้มสำคัญไปในเกมวันนี้ ต้องบอกว่าเริ่มแข่ง กันมา ยาวไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วอะ ตอนนี้ก็เข้าสู่วีคที่สิบสามแล้ว เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกก็เอาแล้วลูกนี้ วอร์ดี้ทะลุมา วอร์ดี้ปาดไปสวยเอาแล้วดิวส์บิลลี่ฮอลล์โลกยิงลูกนี้โอ้โหเอาฟาดซ้ำเรียบร้อยอะ Leicester City โอ้โหไม่ได้ฮะขอไป น่าจะล้ำหน้าแมดิสันโอ้โหลูกนี้ ได้โอกาสซ้ำมาแต่เดี๋ยวดูว่าไปยืนล้ำหน้ามากน้อยแค่ไหนโอ้โหยืนเดี่ยวๆอยู่แล้ว แต่ลูกนี้ดิวส์บิลลี่ฮอลได้ลองยิงอะซึ่งไม่มีใครมาขวางมาบังแล้วแต่ว่ายังทำได้ไม่ดีอะเอลิสันเซฟไปได้ ยังคงศูนย์ศูนย์นะเกมนี้ โฟเดน เว้นลากไป ไหลให้ Haaland Haaland หมุนมา แล้วมาทางฟากซ้ายกันเซโลเติมมาแล้ว กันเซโลยกไปหลอกมาให้ Haaland คืน Haaland เล่นกับกันเซโล ไปที่กุนโดกัน โรดรีให้เดอบรอยถึงโฟเดนแล้วจะไหลลูกนี้เอาแต่บอลยังต้องรีบเคลียร์ออกมาเลสเตอร์ เข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วว่าครึ่งแรก น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนี้แล้วก็นะกรรมการเป่านกหวีดจบครึ่งแรกไว้ที่ตรงนี้ก่อนเลยฮะ Leicester City กับ Manchester City ยังทำอะไรใดๆกันไม่ได้ฮะวันนี้ ก็วันนี้ Haaland ยังมีโอกาสน้อยอยู่ฮะ ยังไม่สามารถทำประตูให้ทีมได้ ก็ยังศูนย์ศูนย์นะเกมนี้เดี๋ยว พักครึ่งกันแป๊บเดียวเท่านั้นนะเดี๋ยวมาชมกันต่อ เอาแล้วมาเริ่มกันต่อแล้วในครึ่งเวลาหลังของ เกมนี้นะ Leicester City เจอ Manchester City เป็นการแข่งขัน PP Premier League นะ ก็เดี๋ยวมาดูตารางคะแนนกันอีกสักรอบฮะตอนนี้ซิตี้ Manchester City นะอยู่อันดับสองฮะ ผลงานยอดเยี่ยมเลยส่วน Leicester City ผลงานสวนทางกันนะ อันดับสองเหมือนกันนะแต่ จากท้ายนะ ก็คืออันดับสิบเก้า Leicester City มีอยู่สิบคะแนน Leicester City ต้องการแต้มอย่างยิ่งนะเพื่อที่จะดีดหนีมาจากโซนตกชั้นนะ ส่วน Manchester City ก็ต้องการแต้มอย่างยิ่งเช่นกันอาจจะมาดูจังหวะนี้เอ็นดีดียิงโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะบอล เลยเสาออกไปฮะ ได้โอกาสหลุดมาไม่ล้ำหน้าด้วย เอ็น ดี ดี ยิงลูกนี้โอ้โหทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะบอล ฉีกหนีออกไปฮะมันไม่ไซด์โค้งเข้ามา ก็ยังศูนย์ศูนย์นะเจ้าบ้านยังสร้างเซอร์ไพรส์ไม่ได้ วอลเกอร์โหเลี้ยงหลอก วอลเกอร์ข้ามมาฟากนี้ให้กันเซโลฮะ กันเซโลเล่นกับโรดรี โรดรีโอ้โหลูกนี้ไปเล่นมากจังหวะไปหน่อยแต่ยังได้บอลอยู่ว่า Manchester City กุนกันเอาแทงลูกนี้ Haaland จะหลุดหรือเปล่าปะทะกับซูยินชู โฟเดนมาที่กุนโดกันชิงกับโฟเดนชิงมาที่เดอบรอยเดอบรอยเล่นกับ Haaland ยิงลูกนี้โอ้โหแรงกันนะ Haaland ลูกนี้ ได้เงื้อเท้าตะบันยิงเข้าไปเลย โอ้แต่ว่าน่าจะล้ำหน้า โอ้โหล้ำบอกว่านิดเดียวเนี่ยกลับตัวมาไม่ทันนะ แต่ก็ไม่ได้ประตูอยู่ดีอะ เปิดขึ้นมานะวอร์ด เอาแล้วซิตี้ ชิงกันมาจังหวะนี้ไปที่โฟเดน โฟเดนมาที่ กุนโดกันเอาไหลมาที่มาเลส จะยิงทีมเก่าหรือเปล่ามาเลสล็อกคืนแล้วกุนโดกันยังหาช่องยิงไม่ได้ยิงอีกติดบล็อก กุนโดกันยังครองบอลมาที่ Haaland ขอลองบ้างติดบล็อกอีกแล้วเอาละ Haaland มาแตะมาแล้ว Haaland ย้อนมาแล้วลูนี่โฟเดนเรียบร้อยอะโอ้โหโดนจนได้อะมันคลุกคลิกไปมายิงติดนู่นติดนี่สุดท้ายไม่ติดแล้วฮะเข้าประตูไปแล้วโดยฟิลโฟเดนนะวิ่งไปกอดเป๊ปเลยฮะ Manchester City ขึ้นนำจนได้ บุกวนเวียนมาหลายทีแล้วเนี่ยนะยิงติดไปติดมา Haaland สุดท้ายต้องแอสซิสต์เอาฮะหักกลับมาโอ้โหแล้วยืนอยู่ตรงโล่งนะโฟเดน ไม่มีผู้เล่นเลสเตอร์ ไปประกบไปประกบเลยฮะ ก็ คงจะเซฟยากจริงๆฮะวอร์ดลูกนี้ เอาละก็ ขึ้นนำแล้วฮะทางฝั่งทีมเยือน Manchester City หนึ่งศูนย์
Manchester City, number forty-seven,
ฟิลโฟเดน นาทีที่ห้าสิบแปดนะ
Phil Foden.
เกมนี้เข้มข้นขึ้นแล้ว เลสเตอร์ต้องเร่งแล้วฮะ ถ้าวันนี้ยังไม่ได้แต้มก็จะจมอยู่โซนตกชั้นต่อไปฮะ
Could really get at the opposition.
เป็นบอลของซิตี้ฮะ โรดรีให้ ดิวส์บูลี่ฮอลลิงลูกนี้โอ้โห เซฟไว้ได้ฮะเอเดอร์สัน
City, coming off the pitch, number twenty-two,
แก้เกมกันแล้วทางฝั่งโรเจอร์
coming onto the pitch,
เอาเดนิสปลาต
twenty-six, Dennis Praet.
ลงไปบ้างฮะ บุกหนักแล้วเลสเตอร์ต้องการประตูซุยนชูมาที่เอ็นดียิง ติดบล็อกฮะ โฟเดนมาที่ โรดรีมาที่มาเลส Haaland ให้ กุนโดกันโอ้สวยกับโฟเดนมีธงหรือเปล่าไม่มีเอาหลุดมาแล้วโอ้แต่ว่ามีธงฮะกรรมการ เพิ่งจะมีสัญญาณออกมา
Well, it's fine margins, isn't it? But in the end, he just went too early.
ก็โอ้โหเริ่มล้ำไปนิดนึงฮะโฟเดน เปิดยาวขึ้นมาเลยฮะเลสเตอร์ โรดี้ข้ามยาวมา ซิตี้ตั้งโขกไปได้ อ่าบอลอยู่ที่ Haaland ไหลให้กุนโดกันแล้ว Haaland ยังไงยิงลูกนี้โอ้โหนึกว่าจะตรงตะข่ายเรียบร้อยไปแล้วระดับ Haaland พลาดออกนอกกรอบเฉยเลยฮะ ยังอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ นะตอนนี้ เอาครับทางฝั่ง Manchester City ก็แก้เกมกันบ้างฮะส่งเบร์นาโดซินวาลงมาแทน กุนโดกันนะ แล้วมาดู head to head ของคู่นี้กันสักหน่อยนะกับการแข่งขัน PP Premier League นะซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็น Man City ชนะทั้งสองแมตช์เลยฮะ สองหนึ่ง และ สามหนึ่ง ฮะส่วนซีซั่นที่แล้วฮะ สองพันยี่สิบสอง ก็เป็น Manchester City ชนะทั้งสองแมตช์เช่นกันนะ สองหนึ่ง ทั้งสองแมตช์ ก็ดูจากสถิติการพบกันก็โอ้โหซิตี้ข่มแล้ว Manchester City ฮะ ชนะสี่ครั้งรวดเลย แล้วกำลังจะชนะ ครั้งที่ห้าในวันนี้นำอยู่ หนึ่งศูนย์ แต่อะไรเกิดขึ้นได้เวลาเอาลูกนี้เควินเดอร์บรอยโอ้โหนึกว่าจะเรียบร้อยเหมือนกันลูกนี้ แต่ต้องบอกว่าเป็น super save ของวอร์ดเลยก็ว่าได้ฮะ ถวายผ่านไหมเดอร์บรอยลูกนี้แล้วโอ้โหยิงเต็มตีนเลยฮะแต่ว่า วอร์ดก็เซฟเต็มมือเหมือนกันนะ ยังรอดปลอดภัยจากลูกที่สองอยู่ฮะทางฝั่ง เจ้าบ้านนะ Leicester City แต่ก็จะได้เตะมุมอะทางฝั่ง Man City เดอบรอยเล่นสั้นกับโฟเดนนะโฟเดนหลุยกระชากเข้ามาในกรอบเขตโทษลูกนี้ เตะโดนผู้เล่นเลสเตอร์ออกหลังได้เตะมุมอีกครั้งอะ มาดูลูกนี้อีกครั้งนะของ เควินเดอบรอยโอ้โหต้องบอกว่า น่าจะเรียบร้อยลูกนี้ ถ้ายิงเข้ามุมอีกสักนิดนึงแต่ว่าก็เหมือนจะอาจจะไม่ห่างมือของ วอร์ดสักเท่าไหร่อะ เล่นสั้นมาเช่นเคยต่ออะทางฝั่งซิตี้ โฟเดนมาถึงมาเลสให้ เบร์นาโดซินวาจะยิงลูกนี้เหมือนจะติดบล็อก แล้วก็ เป็นทีของเลสเตอร์จะสวนกลับไปบ้างอ้าวแต่ว่าสวนไม่ดีบอลมาตกถึงเดอะบอยอีกแล้วอ้าวเดอะบอยขอลองอีกหนึ่งทีแล้วก็เป็นวอร์ดที่ได้เซฟอีกหนึ่งทีเหมือนกันนะ <laughs> ยัง ทำประตูไม่ได้ฮะเดอะบรอยวันนี้ วันนี้ก็ super save นะของฝั่งวอร์ดช่วย Leicester City ไปได้หลายลูกแล้ว ไม่งั้นก็น่าจะโดนไปหลายลูกแล้วฮะ แต่จนถึงสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังนำอยู่เพียงลูกเดียวทางฝั่ง Manchester City ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะ หากยังไม่ได้ลูกที่สองตอกฝาโลงฮะ แล้วเดอะบอยมากับมาเลส มาเลสจะปั่นโค้งลูกนี้ไม่ผ่านนะอ้าวแล้วแล้วเลสเตอร์จะโต้กลับไปมีเจมี่วอร์ดี้ด้านหน้าแต่ก็ไม่ได้ เก็บบอลได้ฮะแล้วก็เป็นซิตี้สวนมา Haaland ไม่ผ่านฟ้าซะ แล้วเป็นบอลของจัสตินนะครับจัสตินลุยมาจัสตินไปที่เตเลมันส์ให้บรัด ข้ามมาถึงบาร์นส์ บาร์นส์กระชากยาวไปเอง ฮาวิบาร์นส์โอ้โหแล้วได้เข้ากรอบขอโทษปาดเข้าบ้างในลูกนี้ไม่ได้โขกอะ Leicester City ก็เป็นบอลของ Man City ต่ออะ เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายแล้วอะของ เกมวันนี้ เบรนาโดซินวายกข้ามมาลูกนี้มีมาเลสทางด้านขวาพักอกเก็บได้มาเลสลก โยกเข้าในวอลเกอร์ปาทะลุไม่ผ่านนะ เลสเตอร์ก็จะพยายามขึ้นไป จัสตินให้มาที่ แล้วก็เสียบอลนะยังไม่ถึงเพื่อนเป็นบอลของ Man City มาเลสไหลให้ Haaland จะพลิกเดอบรอยยังไงเดอบรอยเข้ากรอบเขตโทษแล้วไหลถึงวอลเกอร์น่าจะล้ำหน้าไปแล้วอะ ผมมีย้อนมาให้ วอลฟาส ใบเหลืองย้อนหลังอะ
Well, did he stop a goal-scoring opportunity?
จังหวะไปฟาว
Referee, I'm not sure it's
หนัก Haaland เดี๋ยวเรามาดูผลงานแมตช์ที่แล้วของทั้งคู่กันสักหน่อยฮะ เลสเตอร์ก็แพ้สเปอร์มา หนึ่งศูนย์ นะส่วน Manchester City ก็แพ้บาเยิร์นมิวนิกมา สามสอง ฮะ แพ้มาทั้งคู่ ส่วนโปรแกรม week หน้า Leicester City จะบุกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกนะส่วน Manchester City กลับไปเล่นในบ้านต้อนรับยูเวนตุส แล้วจังหวะนี้บาร์นส์มาแล้วอะบาร์นปาดเข้ามาเอาเนี่ยเดนิสปลาดโอ้โหเรียบร้อยอะ Leicester City ได้ประตูตีเสมอมาโอ้โหในช่วง ต้องบอกว่าท้ายเกมแล้วอะโอ้โหไม่น่าเชื่อฮะ Man City จะได้โอกาสหลายครั้งหลายคราแต่ทำไม่ได้สุดท้าย เปิดช่องให้เลสเตอร์ได้โอ้โหยิงช่องนี้มา เป็นผู้เล่นสำรองเลยเป็น super sub เลยเดนิสปลาด ยิงผ่านเอเดสันเข้าไปเลยฮะ เอาละ Leicester City ตีเสมอมาได้ทำให้เสียงแฟนบอลดังกระหึ่มเลยฮะโอ้โหเป็นอาจจะแซงชนะได้หรือเปล่าต้องมาดูนะว่า บทสรุปจะเป็นยังไงเพราะว่าเวลายังไม่หมดนะยังเหลืออีก สักนิดนึงฮะ กับช่วงทดเจ็บฮะ อ่าแล้ว Man City เสียฟอร์มแล้วต้อง มาเร่งเอาประตูคืนน่าจะได้หรือเปล่า โรดรีฮะ เดอบรอย ซึ่งพลาดหลายครั้งนะวันนี้เดอบรอยยิงไม่เข้าสักทีโอ้แต่เสียบอลเอาแล้วแล้วเป็นทีของ เลสเตอร์ฮะกับช่วงเวลาในการทดเจ็บหกนาทีฮะจะทำได้ดีแค่ไหน บอดี้ไหลเข้ากลางให้เตเลมันส์ย้อนมาปลาด เตเลมันส์เก็บได้ เตเลมันส์เลือกโยนข้ามไปฟากขวาแต่ว่า Man City ก็เก็บบอลไม่ได้ฮะ เอเดสัน เล่นกับกันเซโลฮะ กันเซโลให้โรดรีไปถึง Haaland Haaland โรดรีเคาะกัน โรดรีมาที่ มาเลสกับ Haaland เอาละ Haaland แล้วขอลองซัดไกลโอ้โหลูกนี้ต้อง เจอพี่วอร์ดของเราเซฟอีกแล้ว แล้วมีมาย้อนให้ใบเหลือง กับเควินเดอบรอยฮะ
Perhaps he thought he might escape punishment.
เลยบอยไป ฟาวจังหวะนี้
It's a
แต่ว่าต้องพูดถึงลูกยิงของ Haaland เมื่อสักครู่โอ้โหเกือบจะ เป็นประตูตัดสินเกมเลยฮะ แต่ว่าวันนี้ต้อง ชื่นชมวอร์ดจริงฮะเซฟเยอะมากเลยฮะ ช่วยเลสเตอร์ไว้ได้เยอะเลยแล้วก็ทำให้เลสเตอร์กำลังจะได้แต้มนะในวันนี้ แต่ว่ายังไม่แน่จังหวะแต่มุมนี้เปิดเข้ามาเข้าหัว Haaland โอ้โหเซฟอีกแล้ววอร์ดแล้วก็รีบเคลียร์ออกมา แล้วก็โอ้โหหมดเวลาเลยฮะวอร์ดยังเซฟจนนาทีสุดท้ายฮะ ก็ช่วยให้เลสเตอร์ได้แต้มสำคัญเลยในวันนี้ในบ้านของพวกเขา ยันเสมอกับ Manchester City ไว้ได้ฮะโอ้โหแบ่งกันไปฝั่งละหนึ่งคะแนนเลยฮะ จบตามนี้แล้ววันนี้ Leicester City หนึ่ง Manchester City หนึ่งนะผมแบ่งกันไปฝั่งละหนึ่งคะแนน ก็ จบกันตามนี้เดี๋ยวไปชมมาได้ทำประตูกันนะในช่วงท้ายนะโอ้โหสุดมันนะกับการแข่งขัน PP Premier League ติดตามกันไปเรื่อยๆนะ สำหรับผมเดี๋ยวล่ำลากันไปก่อนนะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ โอกาสหน้าแน่นอนนะลาไปแล้วสวัสดีครับ
Haaland. Well, covering up defensively. The high press was on, and the chance is on. Oh, that is a majestic goal! Volleyed home with precision and style. Superbly done. It could be the equaliser. And it is the equaliser. Late drama here, and no wonder they're celebrating. Remarkable.